โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะวิธีการทำสคริปต์นะเริ่มต้น ก็ก่อนอื่นเนี่ยให้เราสร้างไฟล์แบบที่ผมบอกนะในไลน์ในแชทอะนะก็คือกดมาที่โฟลเดอร์นะกดเปิด แล้วก็หาโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์แล้วก็กดบวกแล้วก็กดไฟล์ใหม่ ตั้งชื่อที่อะไรก็ได้นะ แล้วก็ลงท้าย lua นะแล้วก็ตกลงแล้วก็เข้าไปที่ไฟล์นั้นนะครับนะของผมไฟล์ผมมันจะชื่อสอน.lua นะก่อนอื่นเนี่ยพอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยแล้วก็เขียนฟังก์ชันนะของผมจะใช้เป็น home แล้วกันนะ ก็คือหน้าแรกนะครับ แล้วก็เขียนไปว่าเมนูเท่ากับ gg.thi นะครับ นี่นะ เป็นคำสั่งตัวนี้นะครับ นี่นะก็ใส่เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราเว้นวรรคลงมาหนึ่งบรรทัดนะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำสองตัวนะครับ แล้วพิมพ์ฟังก์ชันที่เราจะคิดขึ้นมานะก็คือคิดว่าฟังก์ชันที่เราจะใส่เนี่ยเป็นฟังก์ชันอะไรของผมจะเป็นสมมตินะของผมจะเป็นเมนูหนึ่งนะครับนะก็ใส่ลงมาแบบนี้ เมนูสองเป็นวรรคนะครับ เมนู อันนี้ลืมลูกน้ำนะใส่เป็นเมนูสามเวลาเราขึ้นเมนูใหม่เนี่ยเราต้องมีลูกน้ำนะครับ ต้องมีลูกน้ำแบบนี้นะครับนะนี่นะลูกน้ำตัวนี้นะครับตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราสมมติว่าผมจะเอา3ฟังก์ชันนะแล้วก็เมนูสุดท้ายเนี่ยเป็นเมนูออก เมนูสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะให้ใส่ตัวนี้แทนนะครับเดี๋ยวให้เปลี่ยนบรรทัดใหม่ ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ nil นะครับ แล้วก็ใส่เป็นลูกน้ำอีกตัวนะครับ แล้วเราก็จะใส่เป็นตัวเริ่มสคริปต์เรานะครับถูกนะครับนะใส่เป็นตัวเริ่มสคริปต์จะเป็นลูกน้ำลอยบนตัวหนึ่งนะครับ ก็ผมจะใส่เป็น hack free fire แล้วก็เวลาเราจะขึ้นบรรทัดใหม่ในหัวข้อสคริปต์เนี่ยคือตรงนี้มันจะเป็นเครดิตสคริปต์นะครับนะก็คือหัวของสคริปต์เวลาเราเลือกฟังก์ชันนะมันจะมีพวกเครดิตโชว์อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ใส่ทับอะไรเงี้ยไปไอตัวทับอย่างเงี้ยก็คือการเปลี่ยนบรรทัดนะครับก็ใส่ไปทับ n นะครับ แล้วก็เขียนเป็นเครดิตผมแล้วกันนะ edit ไป u r เป็นอย่างนี้แล้วกันนะ
จากนั้นเราก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เขียน if menu แล้วก็ตามด้วยเท่ากับไป 2 ตัว แล้วก็ใส่ไปเป็นฟังก์ชันที่1อะแล้วเราใส่ฟังก์ชันไปอะมันจะมีเมนูที่เราเขียนไว้ ผมเขียนไว้ 3 ตัวเนี้ย แล้วก็ต้อง if เมนูไป 3 ตัว แล้วก็ใส่ไป then แล้วก็ใส่เป็นฟังก์ชันผมจะใส่เป็น a แล้วกัน แล้วก็วงเล็บปิดไปอย่างเงี้ย if เมนู แล้วก็เท่ากับเหมือนกันนะครับ ใส่ 2 แล้ว then เข้าไปนะครับ แล้วกดไปที่ฟังก์ชัน b นะครับ แล้วก็เป็น if เมนูนะครับ แล้วก็ใส่เท่ากับไปนะครับ แล้วก็เป็นเมนูที่ 3 then นะครับ แล้วใส่ c เข้าไป คือเมนูตรงนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับนะ แต่อย่าเป็นภาษาไทยนะครับ สมมติเปลี่ยนเป็นแบบ ฟังก์ชันอย่างเงี้ยนะครับนะ ไม่เอาดีกว่านะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสมมตินะ ผมจะเปลี่ยนเป็นเมนู 1 อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวผมใส่ a แล้วกันนะมันง่ายดีนะครับ คือตรงเนี้ยดูสังเกตได้นะครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวเพราะอะไร 3 ตัวเพราะเรามีเมนูอยู่ 3 อันนะครับ ส่วนเมนูที่ 4 เนี่ย แล้วก็ใส่เป็น if เมนู แล้วก็เท่ากับ 2 ตัว แล้วก็ใส่เลข 4 เข้าไป then แล้วตามด้วย exit นะครับ exit วงเล็บปิดครับ ทุกครั้งเนี่ยเวลาเราใส่ then เมนูเข้าไปเนี่ย เราต้องใส่ end นะครับ ใส่ n เข้าไปนะครับ โอ้เป็นพิมพ์ end เข้าไปนะ จากนั้นเราจะใส่เครดิตของเรานะครับนะ ก็จะใส่เป็นของผมนะยูฮารุนะครับ เช็คดีๆนะครับเผื่อเขียนผิดนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนได้นะครับแต่ดูว่าเท่ากับมันต้องติดกับชื่อเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองใส่ฟังก์ชันเมนูนะเวลาใส่ค่าในเมนูเนี่ยเราจะใส่โดยการทำ
เพิ่มฟังก์ชันนะเวลาเราเพิ่มฟังก์ชันเนี่ยมันก็ทำง่ายๆนะครับนะแล้วก็ดูตรงนี้นะครับสมมุติว่าอันแรกสุดเนี่ยผมเป็นล็อกหัวนะตั้งเป็นล็อกหัว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ยมันคือ if เมนูอะไรนะครับก็มาดูตรงนี้ ฟังก์ชันแรกเนี่ยเป็น if เมนู1ทำไมเราถึงรู้ว่ามันเป็น1นะครับก็คืออันแรกเนี่ยเป็น1อันที่2นี่คือ2 3 4 5คือไล่ลงมาตั้งแต่บนจนจบนะครับนะแล้วก็เวลาเราจะกำหนดเนี่ยให้มันรันค่าตัวที่เราต้องการเนี่ยเราก็จะดูยังไงทำไมฟังก์ชันตรงเนี้ยถึงเป็น a นะครับนะก็คือดูจากตรงนี้นะครับนะเราตั้งให้เมนูที่1เนี่ยเป็นอะไรตั้งเมนูที่1ให้เป็น a นะครับนะคือตรงเนี้ยสำคัญนะครับนะคือถ้าคุณตั้งเป็น a ใหญ่แล้วคุณตั้งตรงนี้เป็น a เล็กอ่ะเนี่ย a เล็กมันจะเปิดไม่ติดนะครับต้องตั้งให้มันเหมือนกันนะครับนะแล้วเราก็ใส่คำสั่งเราเข้าไป ใส่ค่าเราเข้าไปนะค่าโปรของเรา แล้วก็วงเล็บผมก็ใส่ผมจะเขียนเป็นเปิดแล้วอันนี้คือไม่ใช่ค่าโปรนะเป็นค่าแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมใส่ n ทุกครั้งนะครับนะ n อย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดสคริปต์ดูว่ามันจะเปิดติดไหมนะครับ นี่คือวิธีการใส่ค่านะครับ งงตรงไหนก็พิมพ์ถามได้นะครับนะ โอเครอสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเมนูแรกนะ ล็อกหัวที่เราวางค่าไปนะครับนะ โอเค มันก็จะเขียนว่าเปิดแล้วแบบนี้ก็คือทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะ สคริปต์ก็ไม่ error นะครับ นะ ก็แค่นี้นะครับนะ การใส่ค่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า